สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แมป
สะพานกระจก
สะพานกระจก Obby นะคะ
แล้วก็มาหมุนวงล้อก่อนเลยนะคะ
ตอนนี้เรามาหมุนวงล้อ โอ้โห พี่ดีหมุนวงล้อครั้งเดียวได้ 15,000
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห นี่ไง
ไม่ใช่หลายรอบแล้ว
เอาหลายรอบแล้วโอ้โหได้ 23,000แล้วทุกคน
พี่ดี
ไหนเราจะขึ้นไปดูอะไรนะ
อันนี้
ขึ้นไปดูข้างบนเหรอ
แล้วก็อันนี้
โอ้โหตุยเลย
ไม่ใช
นี่มันสะพานกระจกน่ากลัวมากเลย
่
ตอนนี้เราทุกคนเป็นผู้เล่น
อันนี้ นั่นเนี่ยแล้วก็อันนี้
อุ้ย สควิดเกมหรือเปล่า
แล้วก็อันนี้
โอ้โห ทุกคน ตอนนี้ไม่มีใครผ่านเลย โดนกระจกหมดเลยอะตุยไปหมดเลย มันยากจริงๆเลยนะเนี่ย เราไปหมุนวงล้อกันไหมเนี่ย โอ้โห โอ้คนนู้นไปนู้นแล้วพี่ดี เอาไง โอ้ตุย ตุยสิจ้า เอ๊ะเดินริมได้ไหมเนี่ย ตอนนี้เราสนุกกับการตุยกระจกมากเลยนะ
น้องนายแล้วก็ ไปฝั่งนี้ต่อแล้วก็เดินตรงมา
นี่หรอ เราต้องเลี้ยวน้องนาย เราต้องเลี้ยวมานี่
แล้วก็เลี้ยว
ว้ายตกใจหมดเลย ว้าย กระจกแตกเรื่อยๆเลย เราจะถึงเส้นชัยไหมเนี่ย เพื่อนๆเอาใจช่วยหน่อยนะ อุ้ยตุยเลยอ่ะ
สามหน่อ
อ้าวแล้วยังไงต่อ
คิดกันอยู่
อ่ะใครจะไปเอารอ
ฮะ
ไปแล้ว คนนั้นไปแล้วพี่ดี เออ เธอดำเดินหน้านำหน้าฉันหน่อยสิ ฉันไปมันต้องตุยแน่เลยนะ ฉันคิดว่า หรือว่ามันต้องมีสูตรหรือเปล่า
ฝั่งนี้เปล่า
ตัวนี้ตุย ตัวนี้ไม่ตุย มันต้องมีสูตรอย่างนี้สิ เอาเขาไปกันแล้ว โอ้โห เดินใหญ่เลย เอาตามมาเป็นกลุ่มเลยจ้า เอาตามจ้า อุ้ยตกใจ อ่ะน้องนายมาอุ้ย นี่ยังไง อุ้ยทำไมคนนั้นเขาเก่งจังเลย เขาเดินนำหน้าทุกคนเลยอ่ะ เราก็เดินตาม นี่อ่ะไป เธอไปแล้ววะเธอไปใหญ่เลย เฮ้ยเขาต้องมีสูตรนะนี่ เหมือนเขานับกระจกกี่แผ่น แล้วเขาก็กระโดด ใช่ไหมพี่ดี ดูนะ หนึ่ง
หนูก็คิดเหมือนกัน
แล้วก็กระโดดปุ๊บ แล้วก็นับไปอีกสามหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่หรอ อ่ะไป เธอไปสิ อ่ะเธอทำไมไม่ไปอ่ะไม่มีใครไป อ่ะเดินกลับไปทำไมเธอ เอาอะไรข้างหน้าเนี่ย อันนั้นข้างหลังไม่ดี เราเดินไปข้างหน้าเราอย่าถอยหลัง ไปเลยพี่ดี โอ้ไปแล้วเขาไปแล้ว
หนูว่านะ
โอ้โอ้เลี้ยวจ้าเลี้ยวจ้า
โอ้ไม่นะแล้วใครจะนำล่ะ แล้วใครจะนำ
ก็ เราสองคนนี่แหละ เธอไป เธอไปก่อน
ไม่ นะ
เธอไปก่อนเดี๋ยวฉันตาม
องยักษ์พี่ดีอาจจะไปตรงนี้ก็ได้นะ
โอ้ยเราจะถึงเส้นชัยแล้วพี่ดีพี่ดีไปเลย
ไปจำได้หรอ ตรงนี้
เอาคนนั้นเดินกลับไปตุยซะงั้น
เรามาแล้ว
ไปเลยพี่ดี
เดี๋ยวก็ตรงไป
เอาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวก็ตรงไปอีก
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็ตรงไปอีกเหรอ ใช่แล้ว
ใช่โล เฮ้ยทุกคนไม่มีใครไปเลยอ่ะมีแต่ให้เราไปก่อนนะเราก็จะตุยดีแบบนี้ เอาไงดีเอาไงดีเอายังไงเอายังไงด
อะไร ยังไงยังไง
ี เอาไปแล้วนี่เลี้ยวเลยจ้าเอาช่วยกันนะใครจะเป็นหน่วยกล้าตายจ้าอุ้ยเขาไปแล้วเขาไปใหญ่เลยคนนั้นน่ะ
อุ้ย
อุ้ยเขาไปใหญ่เลยเอาเธอเก่งมากเลยอ่ะเธอ อุ้ยโอ้ไปเราตามเธอไปสิโอ้เธออย่าเร็ว รอเราด้วยเฮ้ยตรงนี้ตรงไหนอุ้ยเกือบ ไป
ในนี้
ว้ายตกใจ ตกใจหมดเลยกระจกแตก กระจกแตก
อย่านะอย่าตายนะอย่าให้มีคนตายก็พอ
อย่านะ
อย่าให้เป็นพวกเรา
ว้าย
ว่าแล้ว
กระจกแตกอีกแล้วกระจกแตก
ตื่นเต้น
ยังไงดียังไงดีจะไปทางไหนดีโอ้ยเพื่อนๆมันยากมากเลยนะตอนนี้
ใกล้ผ่านแล้ว right เขาบอกว่า right แปลว่าขวา
ไรใครบอกอ๋อ เอาไป
หนูว่าถ้าเขาไม่กระโดดหนูไม่กระโดดโอ้โห
ขวา อุ้ย เกิดอะไรขึ้น
ชัดเจน right left
right
right แล้วก็ right
เมื่อกี้ใครตายอ่ะ ใครตุย อุ้ยเขาตุยไปแล้วอ่ะเราก็เลี้ยวสิ
บายบายเพื่อน
โอ้โห
พวกเรา คือโยวกาซา
โอ้โห
พวกเราแม่คือยอมแพ้ น้องนายมานี่หน่อย ต้องไป แล้วก็ตรง แล้วก็เลือก Really? เหลืออีก2 คนแล้ว
หายไปหมดแล้ว เฮ้ยไม่มีใครผ่านเลยอ่ะ มันยากมากเลยนะทุกคนดูสิ เราจะรู้ได้ไงเนี่ยจำไม่ได้ อะว่า อันไหนคืออันไหนมันต้องมีสูตรแน่เลย
ตรงไปหรือเปล่า
โอ้โหเลี้ยวไม่ได้แปลว่าตรง
ไม่นะ
ตรงทำไมละตุย โอ้ยทุกคนมันยากมากเลยนะ
น้องนายแป๊บนึงมานี่ก่อน
ตอนนี้ยังไม่เห็นมีใครผ่านเลยนะ
อันนี้ตรงไปเหรอ แล้วก็ไปฝั่งนี้ใช่ครับ
มันยากมากเราไปดูดีกว่าเราไปดูดาดฟ้าข้างบนไหนป๊าป๊าเข้าตรงไหนพี่ดีอ่ะเราไปเอาตังค์ซะหน่อย เราไม่ได้หรอกเราไม่ได้ผ่านเลยอะกระจกแตกตลอดเลย อ่ะไหนข้างบนขึ้นไปยังไงคะ ขึ้นทางไหนอะน้องนาย
ตายแล้ว
เฮ้ยนี่ไง เราเข้าห้อง VIP มาแล้ว นี่ เราเป็นคนดูผู้เล่นนี่มันเป็นกระจกนะพี่ดีเราจะไปส่องดูซิว่าเราจะเห็นน้องนายไหม นี่
กระโดดแล้วกระโดดอยู่กระโดดอยู่
กระโดดอยู่เหรอโอ้ยเห็นอยู่นะใช่ไหมพี่ดีเราจะเห็นแต่ละคนที่กำลังเล่นอยู่นะ
ไหน ไม่เห็น
แล้วก็จะกระจกแตกนี่ไงตุยกันนี่ไงนี่ไงเขามีชื่ออยู่นี่ไง
พี่น่าดูด้านหลังนะ
เกมนี้ก็ยากเหมือนกันนะมันน่าจะผ่านยากมากเลยอะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็มาเล่นในแมปนี้ได้เนาะพี่ดีเนาะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็ลืมกดติดตามตรงช่องหนูดีเกมเมอร์ทีวีตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีค่ะบ๊ายบา
แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ
ย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย